กินแบบไหนกินแบบไหนไตของเราจึงจะแข็งแรง หลายคนมีคำถามมาถามพี่ปลาพี่ปลาจะกินอย่างไรดีไตของเราจะได้แข็งแรงสุขภาพไตของเราสำคัญ วันนี้พี่ปลามีคำตอบอยู่ในคลิปนี้แล้วค่ะ อย่าลืมกดถูกใจกดติดตาม ช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลา Youtuber ช่อง YouTube คุณครูปลา Youtuber ซึ่งเป็นช่องใหม่และพี่ปลากำลังทยอยลงคลิป เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่พี่ปลาลงให้ทุกวันแล้วเรามาลุยพร้อมกัน เรามาฟังกันเลยกินอย่างไรอะพี่ปลากินแบบไหนอะไตของเราจึงจะดีไตของเราจึงจะแข็งแรงคำตอบ ตามมาเลย พี่ปลาอยากจะบอกว่าการที่เรามีสุขภาพร่างกายที่ดีนั้นนะสำคัญมากเลย ส่วนหนึ่งมาจากอาหารการกินของเรา หากเราเลือกกินแต่อาหารที่ดีมีประโยชน์ ก็จะทำให้เรามีสุขภาพที่ดี และห่างไกลจากโรคร้ายต่างๆ ซึ่งหนึ่งในโรคนั้นก็คือโรคไต โดยความเป็นจริงแล้วพี่ปลาอยากจะบอกเลยว่า โรคไตเป็นโรคที่เราสามารถดูแลตนเองและป้องกันตัวเองได้แล้วเราทำอย่างไร มีคำตอบ หนึ่ง ดูแลสุขภาพของเราให้ดีอยู่เสมอแน่นอนเลย มันเป็นสิ่งสำคัญเลยที่เราต้องดูแลสุขภาพของเราให้ดี สอง การตรวจคัดกรองดูแลสุขภาพหรือตรวจประจำปีสำคัญมากๆสำหรับบุคคลที่มีความเสี่ยงสูงว่าจะเป็นโรคไต ควรเข้ารับการวินิจฉัยและรักษาอย่างทันท่วงที สาม ผู้ป่วยที่เป็นโรคไตแล้วก็ควรได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง เพื่อชะลอการดำเนินของโรค แล้วใครบ้างล่ะที่จะมีโอกาสที่จะเป็นโรคไต ข้อที่หนึ่ง อ้วนก็เรียกว่ามีน้ำหนักโตเกินสำหรับคนอ้วนมีโอกาสที่จะเกิดโรคต่างๆได้มากมาย วันนี้เรากลับมาดูแลตัวเอง วันนี้เรากลับมาดูแลสุขภาพของเรา เราต้องไม่อ้วนเกินไปควบคุมน้ำหนักควบคุมอาหารออกกำลังกาย สอง ผู้ที่เป็นความดันโลหิตสูง สาม โรคเบาหวาน สี่ มีประวัติคนในครอบครัวเป็นโรคไต ห้า อุ้ยใครที่สูบบุหรี่บ่อยๆ พี่ปลาบอกเลยโอกาสเป็นโรคไตสูง หก อายุเกิน ห้าสิบ ปี เจ็ด ใครก็ตามที่รับประทานยาต้มยาหม้อยาลูกกลอนอู้ยาสมุนไพรยาจีนยามากมาย ยาแก้ปวดและอาหารเสริม ซึ่งในยาเหล่านี้มีสารบางชนิดที่ทำให้ไตวายได้ คราวนี้เรามาดูเลย แล้วทำอย่างไรทำอย่างไรเลยพี่ปลาที่จะทำให้ไตของเราแข็งแรง อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ แล้วหลายคนอยากรู้ว่านอกจากเราจะป้องกันแล้วเราต้องดูแลไตอย่างไร พี่ปลามีคำตอบให้แล้ว มาฟังกันแล้วก็นำไปใช้ หนึ่ง ลดน้ำหนักแน่นอนเลย ก่อนอื่นเราต้องเช็คดูว่า เราเนี่ยมีน้ำหนักโตเกินหรือไม่ โดยคำนวณคร่าวๆนะคะ ถ้าเราสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ควรมีน้ำหนักประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลกรัม หรือถ้าสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร น้ำหนักก็ราวๆ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลกรัม ถ้าหากใครมีน้ำหนักเกินกว่านี้ก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรคไตได้ หรือถ้าเป็นโรคไตอยู่แล้วก็จะส่งผลให้ไตเสื่อมมากยิ่งขึ้น ดังนั้นพี่ปลาเน้นเน้นและย้ำเลยว่าถ้าใครมีน้ำหนักเกิน ก็ต้องลดน้ำหนักลงมาประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวเริ่มต้น เช่นถ้าเราสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร น้ำหนักก็ หกสิบ กิโลกรัม ก็ลดน้ำหนักลงเหลือ ห้าสิบเจ็ด หรือ ห้าสิบสี่ กิโลกรัม เพื่อทำให้สุขภาพของไตของเราดีขึ้น สอง ลดความดันโลหิตสูง อุ้ยพี่ปลาแล้วมันทำได้เหรอ สำหรับคนที่เป็นความดันโลหิตสูง พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าการดูแลตัวเอง การปฏิบัติตน การที่ทำให้เราสุขภาพดีนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ แล้วเราจะต้องทำอย่างไรมาฟังพร้อมพี่ปลาเลย ค่าความดันของเลือดของคนทั่วไป ค่าตัวบน จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรประหลอด ส่วนตัวล่างจะประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ มิลลิเมตรประหลอด ถ้าความดันค่าบนมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ และตัวล่างมากกว่า เก้าสิบ ก็จะจัดว่ามีความดันโลหิตสูงโอ้ยถึงตอนนี้แล้วเราต้องรีบเช็คตัวเอง อย่างน้อยๆถามตัวเองว่าเคยวัดความดันโลหิตไหม เราวัดความดันโลหิตครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญ พี่ปลาบอกเลยการดูแลสุขภาพเราต้องดูแลอย่างสม่ำเสมอต้องใส่ใจ ไม่ใช่ทิ้งไปเลยแล้วพอนึกขึ้นได้ก็ค่อยมาดูแล เพราะว่าอะไรโรคทุกโรคมันสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา และมันเป็นภัยเงียบมันค่อยๆมาค่อยๆมา พี่ปลามีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังนะคะ หลายคน เข้าใจว่า เฮ้ยไม่เป็นไร เราเนี่ย แข็งแรงอยู่แล้วแต่เชื่อไหมลึกๆ เอาอย่างที่ทำงานพี่ปลาที่ผ่านมา ให้เช็คสุขภาพประจำปีหลายคนไม่ไปเช็คเพราะถามแล้วว่าทำไมไม่เช็คล่ะ กลัวรู้ความจริง กลัวรู้ว่าตัวเองเนี่ยป่วยเป็นโรคอะไร พี่ปลาย้ำเลยนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นสิ่งหลังๆเหล่านี้พี่ปลาบอกเลยว่าถ้าเราตรวจเจอแต่เนิ่นๆ เราดูแลตัวเอง เราพยายามควบคุมไม่ให้อาการของโรคเป็นมากขึ้น อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆ อย่าลืมสุขภาพสำคัญจริงๆ เรามาฟังกันต่อเลยค่ะ ในเรื่องของการดูแลไต ไต และไต พี่ปลาเน้นย้ำเลย คนที่อายุมากกว่า หกสิบ ปี ควรควบคุมให้ค่าความดันโลหิตตัวบนน้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วนตัวล่างน้อยกว่า เก้าสิบ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญคนที่อายุน้อยกว่า หกสิบ ปี ควรคุมให้ค่าตัวบนน้อยกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ค่าตัวล่างน้อยกว่า เก้าสิบ ส่วนคนที่เป็นโรคไต ควรต้องควบคุมความดันเลือดให้ต่ำกว่านั้น ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของแพทย์ ว่าเราจะต้องควบคุมความดันอยู่ที่เท่าไหร่ แนวทางการควบคุมความดันเลือดมีหลักดังนี้ อ่า สำคัญมากๆเลย หนึ่ง เราต้องลดน้ำหนัก สำหรับใครคิดว่า ไม่เป็นไร มื้อนี้กินให้เต็มที่ มื้อหน้าค่อยลด มันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เราจะต้องมีกฎระเบียบกับตัวเอง การลดน้ำหนักเป็นเรื่องที่สำคัญ พยายามลดน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ หากลดน้ำหนักได้ สิบ กิโลกรัม จะสามารถลดความดันเลือดได้ ห้าถึงยี่สิบ มิลลิเมตรประหลอด สอง ควบคุมอาหารเพื่อหยุดความดันเลือดสูง พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าถ้าจานข้าวของเราเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหกนิ้ว อ่า นึกภาพตามนะคะ แบ่งออกเป็นสี่ส่วน ครึ่งหนึ่งของจานจะเป็นผักและผลไม้ คนไข้ที่เป็นโรคไตควรกินผักมากกว่าผลไม้ มาดูกันเลย หนึ่งส่วนสี่จานจะเป็นหมวดข้าวแป้ง เน้นเป็นพวกธัญพืช ข้าวไม่ขัดสีลูกเดือย ข้าวโพด กินข้าวขาวให้น้อยลง ก็จะทำให้น้ำตาลของเราขึ้นเร็ว แล้วเราก็ดื่มนมหนึ่งแก้ว หรือกินเนื้อสัตว์ประมาณร้อยกรัม เช่น อกไก่ หมูไร้มัน อาหารทะเล หลีกเลี่ยงการกินสัตว์เนื้อแดง ถั่วเขียว ถั่วเปลือกแข็ง พิสตาชิโอ ประมาณหนึ่งส่วนต่อวัน น้ำมัน ประมาณ หนึ่งถึงสอง ส่วนต่อวัน ขนมหวาน รับประทานสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง กินเป็นโยเกิร์ตไขมันต่ำหนึ่งถ้วย น้ำตาล น้ำเชื่อม แยม สามช้อนชาต่อสัปดาห์ พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าอาหารที่ช่วยให้ความดันเลือดลดลงคือผักและผลไม้ ที่มีโพแทสเซียม เช่น คะน้าสุก ผักโขมลวก แครอทสุก ผักกาดหอม มะเขือเทศ ฟักทอง บรอกโคลี มะระจีนสุก ฝรั่ง สตรอเบอรี่ ขนุน แคนตาลูป และแตงโม สาม สำคัญมากๆเลย ลดเค็ม พี่ปลาบอกเลยว่าการลดเค็มสำคัญมากๆ รับประทานโซเดียมให้น้อยกว่า สองพัน มิลลิกรัมต่อวัน หรือเท่ากับเกลือหนึ่งช้อนชาต่อวัน ซีอิ๊วหรือน้ำปลาประมาณ สี่ถึงห้า ช้อนชาต่อวัน ความเค็มมีอยู่ในอะไรบ้าง ถ้าเราดูนะคะ ความเค็มมันจะมีอยู่ในน้ำปลา ซีอิ๊ว ชีส เกลือ อาหารกระป๋อง ซุปเบคอน หมูแฮม ขนมกรอบ พวกกะปิปลาร้า โอ้โห แล้วก็ของหมักดอง ซึ่งผู้หญิงที่จะชอบมากในเรื่องของหมักดองต่างๆ ต้องระวัง นอกจากนี้ผู้ป่วยโรคความดันสูง ควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ โดยออกกำลังกายอย่างน้อย สามสิบ นาทีต่อวัน รวมแล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ ข้อสำคัญลดน้ำตาลสำคัญมากๆเลย ค่าระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ย ขณะที่อดอาหาร ค่าปกติจะอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร การที่เราจะควบคุมน้ำตาลในเลือดให้เป็นปกติ เราก็ต้องกินอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตในปริมาณที่เหมาะสม รวมทั้งควรเลือกอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตที่มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำกว่า ห้าสิบห้า เช่น ข้าวสำมือ ข้าวสาลี ขนมปังโฮลวีต นมสด นมพร่องมันเนย โยเกิร์ตไขมันต่ำ แครอท ข้าวโพดหวาน น้ำผึ้ง เป็นต้น ผลไม้ที่ควรกินได้แก่ แอปเปิ้ล สตรอเบอรี่ เชอร์รี่ ส้ม ลูกแพร แก้วมังกร ฝรั่ง กล้วยน้ำว้า มะม่วงและองุ่น ผลไม้ที่ควรหลีกเลี่ยงก็พวกแตงโมและอินทผลัมเพราะมันหวานมากเลย โอ้โห เห็นไหมคะ การที่เราจะดูแลไตของเราที่แข็งแรง เราต้องเลือกรับประทานอาหารให้เหมาะสม ถึงตอนนี้แล้วพี่ปลาอยากจะให้ทุกคนกลับมาดูแลสุขภาพตัวเอง มีข้อสงสัยใด ๆ หรืออยากจะแชร์ประสบการณ์ใด ๆ เขียนใต้คอมเมนต์ได้เลย อย่าลืม กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลา แล้วเรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาดูแลครอบครัวกัน หรือมาดูแลตัวเรากัน กดไลค์กดถูกใจกดติดตาม ช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลา Youtuber ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลา Youtuber แล้วเรามาดูแลสุขภาพกัน ลุยพันเอก